Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me ครูซัง Today you guys are going to learn Thai from this news. ชายสองคนหายตัวไปใน Amazon ชายสองคน means two men หายตัวไป means go missing ใน Amazon means in the Amazon นักข่าวชาวอังกฤษและเจ้าหน้าที่ชาวบราซิลหายตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักข่าวชาวอังกฤษ means a British journalist และเจ้าหน้าที่ชาวบราซิล means and Brazilian official หายตัวไป means go missing เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว means last week คนสุดท้ายเห็นชายสองคนในเรือในพื้นที่จาวาลี คนสุดท้าย means last people เห็นชายสองคน means see the two men ในเรือ means in a boat ในพื้นที่ means in the area. Jawali is the name of Javari. ตำรวจบอกว่าชายทั้งสองได้รับการขู่ฆ่าเมื่อเร็วๆนี้ ตำรวจบอกว่า means police said that ชายทั้งสอง means both men ได้รับ means get การขู่ฆ่า means death threat เมื่อเร็วๆนี้ means recently ครอบครัวของพวกเขาขอให้เจ้าหน้าที่หาชายสองคนโดยเร็ว ครอบครัวของพวกเขา means their families ขอให้เจ้าหน้าที่ means ask officials หาชายสองคน means to find two men โดยเร็ว means quickly ป่า Amazon เป็นสถานที่อันตราย ป่า Amazon means the Amazon forest เป็นสถานที่ means is a place อันตราย means dangerous ผู้คนพบกันที่หน้าสถานทูตบราซิลในลอนดอน สหราชอาณาจักร ผู้คนพบกันที่หน้า means people meet in front สถานทูตบราซิล means the Brazilian embassy ในลอนดอน means in London สหราชอาณาจักร means UK พวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาห่วงใยผู้ชายสองคนนี้ พวกเขา means they แสดงให้เห็นว่า means show that พวกเขาห่วงใย means they care about ผู้ชายสองคนนี้ means the two men. Let's read the news together. นักข่าวชาวอังกฤษและเจ้าหน้าที่ชาวบราซิล หายตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักข่าวชาวอังกฤษและเจ้าหน้าที่ชาวบราซิล หายตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คนสุดท้ายเห็นชายสองคนในเรือในพื้นที่จาวารี คนสุดท้ายเห็นชายสองคนในเรือในพื้นที่จาวารี ตำรวจบอกว่าชายทั้งสองได้รับการขู่ฆ่าเมื่อเร็วๆนี้ ตำรวจบอกว่าชายทั้งสองได้รับการขู่ฆ่าเมื่อเร็วๆนี้ ครอบครัวของพวกเขาขอให้เจ้าหน้าที่หาชายสองคนโดยเร็ว ครอบครัวของพวกเขาขอให้เจ้าหน้าที่หาชายสองคนโดยเร็ว ป่า Amazon เป็นสถานที่อันตราย ป่า Amazon เป็นสถานที่อันตราย ผู้คนพบกันที่หน้าสถานทูตบราซิลในลอนดอน สหราชอาณาจักร ผู้คนพบกันที่หน้าสถานทูตบราซิลในลอนดอน สหราชอาณาจักร พวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาห่วงใยผู้ชายสองคนนี้ พวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาห่วงใยผู้ชายสองคนนี้ This is the news that you learned today. If you love learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel Learn Thai Happily with me ครูซัง And don't forget to click the bell icon for getting the notification of my new video. I will post a video about learning Thai from news with me 5 days a week from Monday to Friday. Thank you so much for watching me and learning Thai with me, and see you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.